สวัสดีครับ พบกับช่องวินและจิน กันอีกแล้วนะครับ วันนี้จะมาพูดกันเรื่อง วัวท้องหรือไม่ท้อง สามารถตรวจสอบได้อย่างไร และมีวิธีการสังเกต อย่างไร ตามไปรับชมกันได้เลยครับผม และอย่าลืมกดติดตามช่องเพื่อจะได้ไม่พลาดชมคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ อย่างแรกเลยนะครับวัวจะท้องหรือไม่ท้อง นั่นก็คือการสังเกตรอบการเป็นสัดของวัว ซึ่ง มันจะต้องผ่านรอบ 21 วันหลังจากเราผสมไปแล้วนะครับ ซึ่งถ้าผ่านรอบ 21 วันไปแล้ว นั่นก็หมายถึงว่ามีโอกาสที่วัวจะท้องนะครับ นี่คือการสังเกตอย่างที่หนึ่งนะครับ ซึ่งมันสำคัญมาก เพราะว่าถ้าหากยังไม่ผ่านรอบเนี่ย เราสังเกตจุดอื่นๆเนี่ยก็ยังยากอยู่ครับยังไม่มีอะไรที่แน่นอนนะครับ แต่ถ้ามันผ่านรอบ 21 วันมาแล้วเนี่ยก็เท่ากับว่า มีความเป็นไปได้สูง 70% ไปแล้วนะครับ ยังไม่ 100% นะครับ เพราะว่าการวัวผ่านรอบบางครั้งมันต้องให้ชัวร์ก็คือต้องให้ผ่าน 3 รอบนะครับ ถึงจะชัวร์ว่าวัวตัวนี้ท้องหรือไม่ท้องนะครับ จุดสังเกตที่2นะครับที่คนเขาชอบดูกันนะครับ ก็คือสีของน้ำเมือกนะครับเป็นยังไง ก็คือสีของเมือก บางครั้งหลังจากเราผสมไปแล้วได้ 5-6 วัน มันก็จะมีน้ำเมือกออก บางทีจะเป็นน้ำใสขุ่น หรือบางคนจะเห็นไปเห็นอีกครั้งก็คือกลายเป็นสีน้ำตาลแล้ว ซึ่งจะมีเมือกเหนียวๆอะไรลักษณะนี้นะครับ ถ้าจากประสบการณ์ผมบอกได้เลยว่าไม่ชัวร์นะครับ อย่างแรกเลยก็คือต้องให้ผ่าน 21 วันไปก่อน ถึงจะมั่นใจ ถ้ายังไม่ถึง 21 วัน อย่ามั่นใจนะครับ เพราะว่าบางครั้งการที่น้ำเมือกออกมาขุ่นๆนั้นก็คือ มันเป็นลักษณะของ มดลูกอักเสบก็มี หรือ ซึ่งถ้าเป็น มดลูกอักเสบก็ต้องรีบรักษานะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันเป็นไปได้ว่า ทุกครั้ง ที่วัวเป็นรอบสัดมันก็จะมีน้ำเมือกใสมาก่อน และเมื่อมีการผสมพันธุ์เข้าไปแล้วนะครับ วัวทุกตัวเขาจะขับของเสียออกนะครับ ซึ่งบางทีน้ำเมือกขาวๆที่เราเห็นนั้นก็คือเป็นน้ำเชื้อที่วัวตัวเมียได้ขับออกมานะครับ มันถึงบอกว่ายังไม่ชัวร์นะครับ ถ้าการสังเกตสี ของน้ำเมือกนี้นะครับ ยังไงก็เดี๋ยวไปดูลักษณะที่3กันเลยครับ ว่าสังเกตยังไง ลักษณะที่3นะครับก็คือ ให้สังเกตสีข้างของวัวนะครับ ก็คือถ้าเรายืนหันหน้าเข้าหาวัว ก็คือให้สังเกต สีข้างชายโครงด้านขวาของวัวนะครับ ซึ่งถ้าเป็นวัวสาว ยังผสมไม่ติดหรือยังไม่ท้องนะครับ ก็คือสีข้างทั้งด้านซ้ายและด้านขวาเนี่ย จะไม่ขยายตัวก็คือจะเป็นปกตินะครับ การสังเกตให้พยายามสังเกตในตอนเช้านะครับ สีข้างเขาเนี่ยจะไม่ขยายตัวแต่ถ้าเป็นวัวที่ท้องสังเกตนะครับ ถ้าเรามองไปจากด้าน หลังจากของวัวนะครับมันจะอยู่ด้านซ้ายมือนะครับก็คือให้สังเกตสีข้างตามที่ลูกศรชี้เมื่อกี้นะครับ มันจะขยายตัวออกมาข้างหนึ่งนะครับ มันจะป่องมันจะนูนออกมานะครับซึ่งถ้าเราสังเกตเปรียบเทียบกับด้านขวาถ้าเรามองจากด้านหลังนะฮะสีข้างด้านขวากับสีข้างด้านซ้ายวัวเนี่ยจะไม่เท่ากัน นี่คือสังเกต ง่ายๆเลยครับลักษณะเนี้ยสีข้างมันจะออกหลังจากเราผ่านรอบไปแล้วประมาณ21วันนะครับเพราะมันเกิดการฝังตัวไปแล้ว นะครับ สีข้างวัวเนี่ย มันจะเห็น รู้เลยว่าวัวท้องหรือไม่ท้องนะครับ ซึ่งวัวทั้งสองตัวนี้นะครับ จะเป็นแม่วัวท้องแล้วนะครับตัวสีแดงบรามันจะท้องอยู่เกือบ6เดือนแล้วฮะส่วนตัวสีออกเหลืองทองตัวนี้ ท้องอยู่เกือบ3เดือนนะครับ2เดือนกว่า นี่คือลักษณะของวัวท้องนะครับและลักษณะอีกจุดหนึ่งที่เราจะสังเกตได้ก็คือ การดูลักษณะของหางนะครับคือถ้าเป็นวัวสาวนะครับ คือโคนหางเขาจะมาปิดอวัยวะเพศ ส่วนใหญ่นะครับก็คือใน1วันเนี่ย การปิดอวัยวะเพศของเขาเนี่ยคือ 80% นะครับ โคนหางเขาจะมาปิดอยู่ตรงอวัยวะเพศ ซึ่งมันจะไม่เหมือนกับวัวท้องแล้วนะครับ ลักษณะของวัวสาวนะครับเขาจะปิดเอาไว้เขาจะเอาโคนหางมาทับไว้ตลอดเวลานะครับ ซึ่งมันจะปิดอวัยวะเพศซึ่งมันเป็นการสังเกตอีกแบบหนึ่งส่วนถ้าเป็นแม่วัวที่ท้องแล้วนะครับ คือโคนหางของเขาจะไม่ปิดอวัยวะเพศนะครับใน1วันเนี่ย ถามว่ามันมีโอกาสไหมใน1วันมันก็มีที่จะปิดบ้างแต่ว่า 80% ที่โคนหางเขาจะ ไม่ปิดอวัยวะเพศนะครับซึ่งมันจะต่างกับวัวสาวถ้าวัวสาวเนี่ยเขาจะปิดอวัยวะเพศ 80% นะครับไม่เหมือนกันนะฮะสลับกันแต่ถ้าเป็นวัวที่ท้องแล้วเนี่ยคือโคนหางเนี่ยจะไม่ปิดอวัยวะเพศนะครับ เนี่ยนี่คือการสังเกตง่ายๆนะครับ ซึ่งลักษณะพวกนี้นะครับ มันจะยังไม่ชัวร์นะครับว่าเราจะดู ว่าวัวเราติดหรือไม่ติดสิ่งสำคัญอย่างแรกเลยที่จะต้องดูก็คือ1ก็คือต้องให้ผ่านรอบ21วันมาก่อนนะครับ ก็เพราะว่าการผ่านรอบ21วันมาแล้วนะนั่นหมายความว่ามีโอกาสที่วัวเราจะท้อง ถึง 80% แล้วนะครับ ส่วนการตรวจท้องที่จะให้ชัวร์ นั้นนะครับก็คือการใช้เครื่องอุลตราซาวด์นะครับซึ่งจะชัวร์ที่สุดนะครับ เพราะว่าการใช้เครื่องอุลตราซาวด์ตรวจท้องเนี่ยนั่นคือสิ่งที่ตรวจได้มั่นใจ 100% เพราะว่า หมอจะเห็นลูกวัวอยู่ในท้องนะครับซึ่งการใช้เครื่องอุลตราซาวด์เนี่ย ก็สามารถตรวจได้ หลังจากวัวท้องไปประมาณ 3 เดือนนะครับ โดยส่วนใหญ่แล้วก็คือจะต้องผ่าน 3 เดือนไปก่อนนะครับ ถึงจะตรวจด้วยเครื่องอุลตราซาวด์ซึ่งจะชัวร์จะได้ไม่มีปัญหามานั่งเถียงกันว่าเรื่อง ขายวัวไม่ท้องไปนะครับ ซึ่งสิ่งนี้เป็นสิ่งสำคัญนะครับ เพราะว่าผมเคยเห็นตามเฟซนะครับ เรื่องเถียงกันว่ารับประกันท้องแต่สุดท้ายไม่ท้อง ถึงแม้ว่าจะผ่านการให้หมอล้วงมาแล้ว มันยังไม่ชัวร์นะครับ เรื่องพวกนี้ซึ่งซ่าให้อย่างผมบอกว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดที่บอกว่า วัวท้องไม่ท้องนะครับ ก็คือ 1จะต้องผ่านรอบ 21 วันมาให้ได้ ถ้ายังไม่ผ่านรอบคุณไม่ต้องมั่นใจว่าวัวคุณท้อง จากคำที่คนอื่นบอกว่าสีดูจากสีเมือกบ้าง วัวหางไม่ปิดอวัยวะเพศบ้างอย่างเงี้ยไม่ชัวร์นะครับ ซึ่ง เราจะต้องให้ผ่านรอบมา 21 วันก่อน แล้วถึงจะมาสังเกตพวกนี้ได้นะครับ ถ้ามันผ่านรอบมาแล้ว นั่นคือว่า ให้มาสังเกตสิ่งที่2ก็คือสีเมือกกับวัวป้ายหางนะครับ แล้วก็สีข้างตรงเนี้ยโดยเฉพาะสีข้างเขาจะออก สังเกตง่ายๆเลยนะครับ แล้วก็ถ้าอยากมั่นใจก็ใช้เครื่องอุลตราซาวด์นะครับ ยังไงวันนี้ก็ ขอจบคลิปไว้แค่นี้นะครับ และอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป และไม่พลาดชมในคลิปหน้าด้วยนะครับ ขอบคุณครับ